โอ้ แอบเหนื่อยเบาๆ
ใจเย็น ใจเย็น
ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านเลยนะคะที่วันนี้เอ่อมาร่วมสนุกกับพวกเราแล้วก็เต็มที่กันมากๆตบมือตัวเองดังๆทีนึงได้ไหมคะ
ดีนะครับ ฮะฮะไม่ได้ยิน อ๋อได้ยินแล้ว
ก็ สำหรับโชว์วันนี้นะครับเซ็กซี่ออกมาเซ็กซี่บ้างหรือจะเซ็กซี่แบบแปลกๆบ้างก็หวังว่าทุกคนจะสนุกนะฮะ
เซ็กซี่ไหม
วันนี้เซ็กซี่ไหมคะ
โชว์เนี่ย โอ้โห
โอเค
เปิดมามีแต่พุง
อะไรนะพี่ โอ้โห
อยากดูซิกแพคพี่คชาเหรอคะ
เดี๋ยวนะ เห็นบ่อยแล้วอ่ะ
อะไรนะพี่
ล้อเล่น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 
พี่เต๋าอยู่ไหนอะพี่เต๋า
เห็นตอนไหน
ตอนอยู่ในบ้านไง
อ๋อ แล้วนอกบ้านอะไรเห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
อ๋อ
เออ
แรงอ่ะ
เดี๋ยวจะโดนระเบิด
โอ้ไม่เป็นไร แต่ฉันเป็น
ใครเซ็ก
แอนบอยได้ไหมพี่เค
เข้าได้หมด
ใครเซ็กซี่ไม่เซ็กซี่เราไม่รู้แต่เราแซ่บสุดใช่ไหมจอย
ถูกต้อง
ก็ยังหาซีนให้ตัวเองได้นะ
ใช่ ถึงจะไม่มีอะไรก็ตามเถอะนะ
แต่เราแน่ใจ
แน่ใจนะว่าไม่มีอะไรนะ
แน่ใจนะว่ามี
กับพี่ต้นน่ะเหรอเขาบอกว่าจอยต้น is real
ใช่ ไม่ต้องจิ้นไม่ต้องจิ้นเรียวเรียว
ใช่ พวกเรา real
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
อยู่แล้ว
เดี๋ยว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 
ต้นเฟรมเหรอครับ อ่า
เยอะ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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชัดจอยคู่
ต้นชาเอาไม่
ตะกี้มีเบื้องบนบอกมีเบื้องบนบอกมา
เห็นไหมการันตีการันตีความแซ่บได้ว่ามีแต่คนอยากจะจับคู่ด้วย
ต้นต้นต้นตะกี้มีเบื้องบนบอกมาว่าคนดูเซ็กซี่สุด
โอ้โห
อ่า
โอ้โห คนดูเซ็กซี่
กดไลค์กดไลค์
อยากเห็นจังครับคนดูเซ็กซี่
ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ขอลาทุกคนไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็หวังว่าคงสนุกกันนะครับยังไงก็เจอกันครั้งหน้านะครับ
อ่ะ ครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวนะครับ อย่าลืมดูเซตต่อไปด้วยนะครับ มาดูเซตต่อไปด้วยนะครับ
ถูกต้อง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เจอกันครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะครับ
โอเคครับเชิญกันที่ด้านนอกตอนนี้เลยนะครับด่วนเลยนะครับเดี๋ยวเรามีอีกเซตหนึ่งนะครับขอจะรีบเคลียร์พื้นที่นะครับขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ
ครับ